อ่ะไอเฮมโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีกายยีกูทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GG SAOVS New นั่นเองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับผมทางผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่จาก live stream Sword Art Online Variant Showdown part ที่ ห้า จากช่อง เอส โอ Cafe นั่นเองนะครับผมเนาะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับ live stream Variant Showdown ครับผมจากช่อง เอส โอ Cafe เนี่ยเขาเพิ่งไลฟ์สดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับซึ่งซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่เขาไลฟ์เสร็จผมทำคลิปแบบด่วนๆเลยนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันถ้าเกิดคลิปนี้นะผมมีการพูดผิดลิ้นพันประการใดหรือว่า อ่าพูดเร็วไปหรือว่ากระแดะหรือว่าบางทีอาจจะมีหายใจดังหรือว่าบางทีติด อ่า delay นั่นนู่นนี่ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมพอดีอ่ามันมืดแล้วก็อาจจะพูดดังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับหมายถึงตัวผมนะนะครับผมเนาะและก็อีกอย่างหนึ่งลืมพูดเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มข่าวเลยละกันนะครับนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มอัปเดตการขออนุญาตพูดถึงอัปเดตล่าสุดของ Variant Showdown เดี๋ยวละกันนะครับผมเนาะก็หลายๆคนน่าจะเห็นนะครับว่าสำหรับอัปเดต patch ใหม่ของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับเรียกว่าอัปเดตเยอะเลยก็ว่าได้อย่างแรกคืออ่ะมี challenge ใหม่ที่แจกเพชรประมาณเยอะกว่าเดิมผมไม่แน่ใจว่าแจกเท่าไหร่ประมาณสักพันหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเนาะแล้วก็มีการปรับหน้า ยู ไอ ใหม่นะครับหน้าอีเวนต์นั่นนู่นนี่ ประเด็นที่สำคัญครับผม ไอ้หน้า ยู ไอ ไม่เท่าไหร่ครับผมประเด็นคือหน้าอีเวนต์มันมีอีเวนต์หนึ่งที่เรียกได้ว่าสรุปแม่งจะเอาเข้าจริงคือ Limited Battle ครับ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นหน้า ยู ไอ ของ Limited Battle คือเป็นรูปหน้าของยูนาจัง ซึ่งประเด็นคือการที่มันใช้รูปยูนาจังอ่ะผมนึกถึงแผนที่นี้เว้ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ผมนึกถึงแผนที่นี้เว้ยเพราะว่าแผนที่เนี้ยมันเหมือนคอนเสิร์ตของยูนาจังเว้ยเออมันเหมือนมันเหมือนคอนเสิร์ตของยูนาจังจริงเว้ยซึ่งผมเชื่อเลยว่า Battle Limited เนี่ย นะครับไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เออ Limited Battle เนี่ยผมเชื่อเลยว่า ผมเชื่อเลยว่ามันคือ ด่านนี้แน่นอนแต่ว่าผมไม่ได้การันตีเสมอไปว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าบางทีมันเป็นแค่ข่าวลือแล้วก็บางทีอาจจะเป็นที่สิ่งที่ผมคิดขึ้นไปเองว่าใช่หรือเปล่านะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะแล้วก็แน่นอนครับผมไม่ได้มีแค่ปรับ ยู ไอ นะมีกาชาใหม่ด้วยก็คือเป็นตู้กาชา อ่าหลอกขายแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ตัวละครผมมี ability ใหม่ด้วยคือเป็น ability ของ ชินอน Variant Showdown อ่าซึ่งรูปภาพประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะซึ่งความสามารถรู้สึกว่าก็คือถ้าเกิดโจมตีปกติ จะทำจะทำให้ติดสถานะแช่แข็ง แล้วก็โอกาสเพิ่มคีนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มคีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่เปิดได้ถือว่าใบเนี้ย โกงใช้ได้นะ เพิ่มทั้งคีนะครับ แล้วก็โอกาสเพิ่มคีแล้วก็มีแช่แข็งด้วย บอกเลยว่า ใบนี้คือบอกเลยว่าใครที่ได้คือคุณสามารถเอาไปใส่กับตัวละครที่เป็นสายคีเลยก็ว่าได้ นะครับผมคือรู้รู้สึกแต่บอกก่อนนะครับว่าใบนี้ไม่จำกัดตัวละครที่เป็นสายน้ำแข็งนะ จะใส่ให้กับตัวละครสถานะเจ็บปวดก็ได้ จะใส่ให้กับตัวละครสถานะไฟก็ได้แล้วแต่ เพราะว่ามันไม่ได้ระบุว่าเพิ่มให้กับธาตุนั่นนู่นนี่เสมอไปจริงไหมเพราะฉะนั้นใครได้ถือว่าโชคดี ซึ่งล่าสุดพี่เต้กูเปิดได้ <laughs> พี่เต้โมลทอฟเปิด Ability Shinon Variant Showdown ได้ ประมาณ step สองมั้งได้แบบงงเลยแบบ พี่เต้ดวงดีอีกแล้วนะเราอ่ะโอ้โห แม่งเอ้ยอิจฉาจริงๆเลยนี่ครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าหลักๆก็ประมาณนี้แล้วละกันนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ดูก็ฝากรับชมด้วยละกันสำหรับคลิปกาชานะซึ่งแน่นอนผมก็อัดคลิปแล้วเรียบร้อยครับผมสำหรับ part ที่ ยี่สิบเอ็ด และที่สำคัญท่านผู้ชม เห็นเห็นเห็นอะไรไหม T-pose <laughs> ใช่ครับท่านผู้ชม สิ่งสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือ เมื่ออัปเดต ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย บอกเลยว่า แน่นอนครับ ตามธรรมเนียมของ Variant Showdown ทุกๆ ครั้งเวลามีอัปเดตกาชาใหม่ มันก็ต้องมีบั๊กที่ตามมาเลยครับผมก็คือบั๊ก โตะ T-pose ครับ ซึ่งประเด็นคือมันไม่ได้ T-pose ทั้งหมดนะ T-pose คนเดียวประเด็นคือผมไปถึง สอง ครั้งเลยคือ T-pose ของโตะชุด จี จี โอ และ T-pose SAO แต่ T-pose SAO อันเนี้ยเด่นกว่านะเรียกว่าโอ้โหแบบล่าสุดบั๊ก T-pose ครั้งก่อนก็บั๊กฟิวชั่นบั๊กลูกตาบั๊ก อ่าอะไรนะกระโปรงอ่ากระโปรงเสื้อของคีโตปิวรอบนี้บั๊ก T-pose เกมมึงจะพังปะเนี่ยเฮีย <laughs> บั๊ก T-pose what the heck นะครับไม่ว่าเป็นอะไรที่น่าขำดีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมจะอยู่ได้กี่ปี อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามานั่งดูทีละข่าวเลยแล้วกันนะครับ ว่าข่าวที่ผมจะนำเสนอวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยท่านผู้ชมไป let's go นะครับอ่ะแล้วมาแต่รูปแรกครับครับผมก็คือจะเป็นอีเวนต์ใหม่ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคืออีเวนต์อะไร ซึ่งผมตั้งสองทฤษฎีก็คืออาจจะเป็นอีเวนต์ Limited Battle หรืออาจจะเป็นร้อยชั้นนะครับผมถ้ามันถึงผมคิดว่าอาจจะเป็น Limited Battle ตามที่บอกครับ ในหน้าอีเวนต์มันเปิดเผยรูปไอคอน Limited Battle แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นการสื่อว่า เร็วๆนี้หรือไม่กี่เดือนอาจจะเอาด่านอันนี้มาก็ได้นะครับผมเนาะหรือไม่ก็ร้อยชั้น ซึ่งถามว่าทำไมผมคิดว่าเป็นร้อยชั้น ถ้าผู้ชมดูจาก rank ดิ เออ มันใช้ rank นะ ซึ่งผมเชื่อว่าไอ้ตรง rank เนี่ยอาจจะเป็นการสื่อว่า เฮ้ย คุณอยู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วอะไรมาเนี่ย เออ นะครับผมเนาะ ซึ่งดูจากหน้าตามีการจัดตัวละครด้วยนะ แล้วก็ อ่ามีการจัด ability นะครับ แล้วก็บอกเวลาด้วยนะ สี่ นาทีนะครับ แล้วก็แจกของด้วยนั่นเองนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะนะครับ หรือไม่ก็อย่างหนึ่งเกินคาดนะ มันคือด่านที่ เอาของก็คือวางตัวละครใช่ไหมวางตัวละคร แล้วก็รอประมาณ สี่ ชั่วโมงเพื่อเอาของ ซึ่งประเภทเนี้ยผมเคยเห็นอยู่เกมหนึ่งคือ Tales of the Red ที่ให้วางตัวละครค้างไว้ แล้วก็รอตามเวลาที่เขาบอก อ่ะแล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บรับของที่เรา รอได้เลยนะครับ ซึ่งไอไอข้อที่สามนะมันเป็นข้อที่เรียกว่าเรียกว่าเกินคาด แต่ไอคำว่าเกินคาดที่ผมตั้งตั้งสันนิษฐานเอาไว้ อาจจะเป็นจริงก็ได้ ใครจะไปรู้จริงไหมเพราะว่าเพราะว่าไอ้ตรงเลขมันบอกว่าสี่ชั่วโมงอ่ะเอ้ยบางทีก็ไม่แน่เสมอไปนะ ก็รอดูอีกทีแล้วกันครับว่าเออสรุปแล้วด่านนี้คืออะไรนะครับผมก็รอดูอีกทีแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็รูปต่อมานะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่าทางโปรดิวเซอร์ เหมือนสอบถามผู้เล่นนะครับว่า เจอปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตรอสักครู่นะครับ โอเค ก็ตอนนี้เรามาถึงหน้าที่เกี่ยวกับความคิดเห็นของคนเล่นแล้วนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าทางโปรดิวเซอร์เขาได้ปล่อยแบบสอบถามไปหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะปล่อยแบบสอบถามแหละ ซึ่งผมลองแคปรูปและแปลแล้วเรียบร้อยครับผมก็เขาบอกว่าเออความคิดเห็นอื่นๆเกี่ยวกับเหตุผลของความพึงพอใจ ซึ่งสิ่งที่เขาบอกก็มีประมาณ ห้า ข้อเนาะก็ขอข้อหนึ่งเขาบอกว่า ฉันต้องการฟังก์ชันอัตโนมัติ สอง การทำงานไม่ทำงาน สาม quest เนื้อเรื่องน่ารำคาญ สี่ ไม่พอใจเพราะไม่รับรองเสียงเต็ม ห้า เสียงไม่พากย์เฉพาะต่างประเทศ ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่าผมลองอ่านนะส่วนมากน่าจะเป็นที่ต่างประเทศส่วนใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Japan มันคงไม่มีปัญหาหรอกจริงไหมส่วนมากน่าจะเป็นที่ต่างประเทศส่วนใหญ่ที่แบบมีปัญหาขนาดนี้ ซึ่งเอาจริงหัวข้อแล้วผมเห็นด้วยนะ เฮ้ย ฉันต้องการอัตโนมัติ ซึ่งเอาจริงว่าถ้าเกิดในเกมนี้มีอัตโนมัติผมบอกเลยนะครับว่า การที่คุณจะทำ quest รายวัน เช่นเล่น story สิบครั้งอะสบายเลยนะ สบายนะเอาจริงแบบเฮ้ยเล่น auto สิบครั้งไม่ต้อง skip อะไรมาเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันโอเคดีนะแบบเฮ้ย skip ไม่หน่อยสิบครั้งเลยมาเนี่ยแบบไม่ต้อง skip เล่นเล่นอัตโนมัติให้เลยมาเลยแล้วก็รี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 จนครบสิบครั้งเลยมาเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่ามันมันทำกันให้ผมโอเคนะ แต่สุดท้ายเกมก็ยังมีข้อเสียอยู่ดีคือแม่งโหลดช้า <laughs> ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของคนเล่นนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เนื้อหากาชากันเลยดีกว่านะครับผมแป๊บนึงเดี๋ยว อ่าไลฟ์มันค้างอ่ะต่อมาผมกาชาปองนั่นเองนะครับผมเนาะก็โอเคอย่างแรกก่อนเลยครับผมสำหรับกาชาตู้ใหม่นะครับผมก็เขาเขาบอกว่าจะมาภายในเดือนมีนาคมแน่นอน ซึ่งเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูเลยนะครับว่าโอเคสำหรับตู้ใหม่เนี่ยจะมาวันที่ไหร่ ซึ่งดูจากรูปภาพนะครับผมเนาะเหมือนเขาบอกว่าสำหรับตู้นี้จะเป็นเซตเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเออเป็นฤดูซากุระหรือเปล่าความจริงไม่ใช่ผมมันคือฤดูใบไม้ร่วง มันจะอยู่ในช่วงสิ้นเดือนของมีนาคมอ่ะซึ่ง ประเด็นคือเหมาะเจาะพอดีที่เขาจะทำขาย ซึ่งคำถามแรกเลย limited หรือเปล่า ผมเชื่อเลยว่า limited แน่นอนเพราะว่า วี เอส แม่งเริ่มขาย limited เยอะแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดเลยว่ามึงยังไงก็ limited อย่างแน่นอนนะครับผมเนาะผมเชื่อเลยนะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าจะมีการฉลองดาวน์โหลดหนึ่งร้อยล้านดาวน์โหลดท่านผู้ชมอ่ะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าผมผมลองไปอ่ะมันมันอย่างนั้นจริงเว้ยอ่ะผมผมลอง translate นะครับบอกเขาบอกว่าปล่อยของขวัญพิเศษครบรอบหนึ่งร้อยปีสักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรหนึ่งร้อยปีหรือฉลองร้อยล้านดาวน์โหลดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่ามันคือกิจกรรมอะไรบางอย่างนี่แหละที่แบบฉลองปุ๊บได้ของฟรีแล้วกันนะผมเนาะก็สำหรับของฟรีที่เขาแจกก็จะมีเพชร หนึ่งพัน กับตัวการันตี เอส อาร์ หนึ่งใบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีทีละอย่างเลยนะครับว่า แต่ละวันเขาแจกอะไรบ้างอ่ะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมแจกห้าร้อยเพชรวันที่เจ็ดมีนาคมแจกห้าร้อยเพชรและวันที่สิบสามมีนาคมแจกตัวการันตี เอส อาร์ หนึ่งใบซึ่งรู้สึกว่าเขาแจกอย่างละหนึ่งสัปดาห์เลยเนาะเห็นไหมวันที่หนึ่งวันที่เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วก็สิบสามนะครับ เฮ้ยมันเรียงแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยพุธอังคารจันทร์เฮียนี่มันนี่มันเรียนจากน้อยไปมากนี่หว่า <laughs> นะครับผมน้องเอาเอาเป็นว่า ก็ใครที่เล่นอยู่ก็เตรียมตัวรับของได้เลยเขาบอกว่าสัปตารางนี้ก็จะแจกถึงจนจนถึงวันที่ อ่าสิ้นเดือนมีนาคมเวลา สามทุ่มห้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือตารางล็อกอินที่ว่าแจกดีจริงๆนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาผมแน่นอนครับทุกครั้งเวลามีการชาใหม่ก็ก็จะต้องมีอีเวนต์ด้วยครับผมเนาะก็สำหรับอีเวนต์รอบนี้ผมก็จะเป็นอีเวนต์ฤดูใบไม้ร่วงเองนะผมเนาะก็สำหรับ ability ที่เขาแจกรอบนี้ครับผมก็จะเป็น ability ของชินอนชุดกิโมโนะเองนะครับผมเนาะนี่เรียกว่าใครที่อวยชินอนนะครับเรียกว่าเตรียมเก็บได้เลยแล้วก็ที่สำคัญ สำหรับชินอนร่างนี้เป็นชินอนร่าง เอ แอล โอ ด้วยนะเว้ยเออเนี่ยเป็นร่างหูแมวนะเว้ยแล้วก็มีหูแมวแล้วก็หางแมวเฮ้ยน่ารักใช้ได้เรียกว่าได้ครับผมเนาะก็ก็อีเวนต์เหมือนเดิมนะครับผมก็แจก ability แจกของไปเลยเปิดตามสไตล์อีเวนต์ที่กำจัดบอสนั่นเองนะครับผมเนาะก็เขาบอกว่าสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมาในวันที่หนึ่งมีนาคมเวลาตีสองบ้านเราเองนะครับผมเนาะก็เตรียมตัวเล่นกันได้เลยสำหรับสาวก อีเวนต์ทั้งหลายนะครับผมเนาะ แล้วก็บอสรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นบอสซามูไรนั่นเองเป็นบอสซามูไรย้อมแมวนั่นเองครับผมก็จะเป็นสีเทาลายขาวนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งผมลองแปลคร่าวๆเขาบอกว่าบอสจะแพ้ธาตุลมนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็แล้วก็คำเตือนจากการเล่นเขาเขาบอกว่ากรุณาใช้สถานะ คือเอาง่ายๆบอสรู้สึกว่าบอสจะแพ้ลมใช่ไหมแต่ว่าสถานะที่บอสแพ้รู้สึกรู้สึกว่าจะมีสองอย่างคือผมลองแปลง่ายๆคือเขาบอกว่า ใช้สถานะเจ็บปวดและประเภทใช้สถานะเจ็บปวดสองประเภทพลิกและความเจ็บปวดนะครับพลิกและความเจ็บปวดที่หุ้มด้วยอยู่ในดาบบินหนีไปและอยู่ที่บนพื้นเนื่องจากการป้องกันกายภาพ วี เอ ที ที่สูงการโจมตีด้วยเวทมนต์ระยะไกลเดี๋ยวนะบางทีจะมีการกระโดดด้วยเหรอ อ๋อโอเคผมผมเข้าใจละ จุดอ่อนต้านทานอัมพาต อ๋อนี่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 โอเคโอเคผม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 ขอโทษท่านผู้ชมผมผมขอโทษครับผมขอโทษที่อธิบายผิดเอาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวอธิบายใหม่คือคือบอสบอสจะแพ้ประเภท อัมพาตอ่ะบอสจุดอ่อนคือลมและจุดอ่อนต้านทานคืออัมพาตเพราะฉะนั้นใครที่มีตัวละครที่เป็นสถานะอัมพาตหรือมีมี ability อัมพาตเอามาใช้ได้เลยเด้อนะครับผมเนาะแล้วก็อ่าสิ่งที่บอสทำการโจมตีก็รู้สึกว่าบอสจะพ่นใส่พิษ สองประเภทและสถานะเจ็บปวดก็เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมระวังไว้ดีครับผมบอสบอสจะพ่นดาบก็คือดาบก็คือดาบมันจะพุ่งด้วยพิษและความเจ็บปวดนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าโดนโจมตีนะเพราะว่าถ้าเกิดโดนโจมตีท่านผู้ชมก็จะโดน buff พิษและเจ็บปวดนะครับผมเนาะแล้วเขาแล้วก็บอกว่าบินหนีไปอยู่บนพื้นแล้วก็นอกจากการป้องกันกายภาพ วี ไอ ที ที่สูงการโจมตีเวทมนต์ซึ่งเขาแนะนำว่าการโจมตีบางทีถ้าเกิดในกรณีที่เขาบินอยู่บนพื้นใช่ไหมให้ใช้เวทโจมตีคือถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้อะเราใช้ดาบโจมตีได้แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่อยู่ไกลอ่ะเราจะใช้ sniper หรือจะเวทมนต์ก็ได้นะครับผมเนาะซึ่งอันนี้คือคำอธิบายที่ผมลองพยายามทำความเข้าใจนะว่าบอสเป็นไงนะซึ่งเอาซึ่งก็อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆที่เขาบอกมาก็เอาว่าเดี๋ยวถ้าเกิดด่านมาก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าเออบอสมันยังไงเลยมานี้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีละกันนะครับผมเนาะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับผมก็แน่นอนครับผมกาชาปองนั่นเองนะครับผมเนาะก็ ชื่อตู้กาชามีชื่อว่าอะไรนะ อะไรเนี่ย รีฟาพร้อมลวดลายการชมดอกไม้ซากุระปรากฏขึ้นนะครับผมเนาะก็คือเอาง่ายๆตู้นี้มันมันมันคือตู้ฉลองอะไรสักอย่างเอาเป็นว่าสำหรับตู้นี้มันคือตู้ฤดู ใบไม้ผลิละกันนะครับผมเนาะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับกาชาตู้นี้คือตู้แรกที่เป็นตัวละคร เป็น step up ครับผมเออขออภัยครับผมผมสลับผิดคำเอาง่ายๆคือสำหรับสำหรับตู้นี้คือตู้แรกที่เป็นตัวละครและมี step up ท่านผู้ชมอ่าก็สำหรับในตู้ตัวละครนะครับจะมีถึงสี่ step up เลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างเลยแล้วกันครับว่า เพชรใช้เท่าไหร่ step หนึ่งนะครับแล้วก็ ของที่ให้มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ step ที่หนึ่งนะครับผมเนาะใช้เพชรประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมเนาะสิ่งที่เขาให้ครับผมก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะโอกาสออก เอส เอส อาร์ นะครับผมเนาะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ step ที่สองนะครับผมเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับโอกาสออก เอส เอส อาร์ หรือ Ability นะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ step ที่สามนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับลดราคา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ step ที่สี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร การันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวครับผมซึ่งถามว่าถ้าเกิดเปิดทั้งหมดสี่ step เนี่ย ใช้เพชรเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือ สี่พัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ เอาง่ายๆครับ เหมือนกับ ability เลย ability ใช้เท่าไหร่ครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้คือใช้เยอะกว่า ability นะเว้ย ability สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวละคร สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช้เพชรเกือบ ห้าพัน ท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่จะเปิดถึงสี่สเต็ปคุณคิดดีๆนะครับ <laughs> คุณคิดดีๆนะครับว่าคุณจะเปิดมันหรือเปล่า ก็ผมแนะนำว่า คิดดีๆแล้วกันนะผมนะ คิดคิดดีๆนะ ในการที่จะเปิดการันตีก็ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันเนาะ โอเค ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับตู้กาชาตัวละครทั้งอาสนะรีฟามาในวันที่หนึ่งมีนาคมเวลาตีสองบ้านเรานั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ของมันแน่นอนอยู่แล้วผมเนาะ ในการที่ตัวละครมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกันคือ ability นั่นเองนะครับผม ขอเวลาสักครู่นะ นี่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  อ่ะ อันนี้คือตู้ ability นั่นเองนะครับผมเนาะ ก็สำหรับ ability นะครับผมเนาะ ก็แน่นอนชื่อตู้ชื่อเดียวกันนะครับ ซึ่งประเด็นอยู่ตรงนี้คือ ทำไม ability และตัวละคร มึงขายคนละวัน <laughs> คือตัวละครขายวันที่หนึ่ง แต่ ability ขายวันที่เจ็ด แต่เวลาตอนมาเท่ากันก็คือตีสองนะครับ และและแน่นอนครับผมสำหรับ ability รอบนี้คือมีสองใบนะ อาสนะและยูกินะครับผมก็คือตามนั่นแหละนะครับ ส่วน step up ในการเปิดเหมือนกับตู้ ability ช่วงปีใหม่เลยคือมีทั้งหมดสาม step นั่นเองนะครับผมเนาะ step หนึ่งครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชร ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสออก เอส เอส อาร์ หรือ ability หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ step สอง พัน เพชร ลดราคา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ step สาม หนึ่งพัน เพชร โอกาสออก เอส เอส อาร์ หรือไม่ไม่สิต้องพูดว่าการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว ทั้ง ability หรือตัวละครนะครับผมเนาะ ซึ่งไอ้ซึ่ง ability อ่ะมันดูธรรมดาไปเว้ย ซึ่งต้องบอกกันเลยนะครับว่าใครที่จะคิดเปิดการันตีผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเหมาตู้ไอ้นี่ดีกว่า ability ดีกว่า เพราะว่าบางทีอ่ะมันก็มีโอกาสที่ได้ ability แล้วก็ตัวละครในเวลาเดียวกันนะเว้ย เออ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าใครที่จะเปิดเปิด ability เถอะนะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมลืมไปคือ ใช่ครับ ลืมบอกความสามารถตัวละครนะครับผม เออ อัน อันนี้ลืม อันนี้ลืม อันนี้ลืมจริง ลืมจริงว่า ใน ใน ในช่วงถัดไปอ่ะ ผมต้อง ผมต้องให้ท่านผู้ชมดูว่าแต่ละตัวละครคือสายอะไรบ้าง อ่ะ สำหรับรีฟาจังนะครับผมเนาะ อ่ะ ลืมบอกเลยนะครับว่าสำหรับตู้นี้เป็นตู้เซตท่าลมเด้อนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ลง full แล้วก็จะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะ นะครับผม สำหรับรีฟาก็จะเป็นประเภท ก็จะเป็นประเภทสายดาบธาตุลม นะครับผมเนาะ อ่า ธาตุลมนะ คลาสดาบนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็อาสนะจังนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นประเภท ธาตุลมนะครับผมคลาสเวทมนต์นั่นเองนะครับผมเนาะก็ใครที่ต้องการตัวเวทธาตุลม เตรียมตัวเปิดได้เลยสำหรับอาสนะจังส่วนความสามารถไม่พูดแล้วกันนะว่ามันยังไงเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วอัปเดตใหญ่หรือว่าตอนที่เกมมาผมก็ต้องพูดอีกทีนึงเนาะว่าเออความสามารถมีอะไรบ้างด้วยความที่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ผมให้ท่านผู้ชมแค่ดูเรื่องธาตุแล้วก็คลาสอาวุธดีกว่าว่าเป็นคลาสอะไรนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา ability นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมานั่งแปลเลยแล้วกันนะครับว่า ability ทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะสำหรับอาสนะจังนะครับผมเนาะก็สามารถตอนนี้คือบวกธาตุลมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ความสามารถที่สองคือบวกเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากเจอคู่ต่อสู้ที่แพ้ธาตุเหล่านะครับผมเนาะซึ่งประเด็นคือไอ้ใบเนี่ยเขาบอกว่าเขาแนะนำให้กับตัวละครที่เป็นสายเวทเท่านั้นเท่านั้นซึ่งประเด็นคือใบเนี้ยแม่งเจาะจงมากคือ ต้องใส่ให้กับตัวละครที่เป็นอาสนะ ตู้กาชาตัวใหม่ครับต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่ได้ตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าใครที่มีอาสนะ แอล โอ น้ำก็คาดว่าน่าจะใส่ได้แหละนะครับผมเนาะคืออย่างน้อยไม่ได้บวกธาตุลมไม่เป็นไรอย่างน้อยบวกโจมตียี่สิบอ่ะอันนี้โอเคนะถ้าเป็นในกรณีของอาสนะ แอล โอ นะครับผมเนาะเอาขายอีกแล้วนะครับเอาว่าสำหรับ ability อาสนะ แอล โอ ตามนี้นะต่อมา โอเคต่อมาของยูยูกิจังนะครับผมเนาะก็ความสามารถที่นางบวกก็จะมีอะไรนะบวกโจมตีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็บวกโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ หกสิบ วินาทีนับถอยหลังจากการต่อสู้นั่นเองนะครับผมก็คือการว่าเราได้บวกโจมตีมัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะนับหลังจาก หกสิบ วินาทีหลังจากที่เราเริ่มทำการต่อสู้ซึ่งเขาบอกว่าบัตรความสามารถสำหรับการปรับปรุงทักษะทักษะต่างๆจะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปโอเคถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนใบเนี่ยจะเพิ่มโจมตีเดี๋ยวแค่ว่า อ่าในการจะได้โจมตีแรงๆก็คือเหมือนต้องเลือกต้องดูเรื่องเวลาด้วยเนาะก็ตอนที่บอกเขาจำกัดประมาณหกสิบวินาทีสำหรับการบวกโจมตีประมาณสามสิบวินาทีเออโจมตีประมาณสามสิบนะครับก็อันนี้ก็เอาเป็นว่าความสามารถเข้าๆประมาณนี้ก็ถือว่า ability ยุกิใช้ได้นะแต่แต่ถึงไงก็ตอนที่บอกแหละเดี๋ยวถ้าเกิดเกมมามันก็ต้องดูอีกทีเนาะว่าดูอีกทีนึงนะกันเนาะว่าตู้เป็นไงซึ่งผมผมบอกเลยว่าผมน่าจะต้องแบ่ง ตู้ละหนึ่ง step อะเพราะว่า มันขายคนละวัน <laughs> จริงๆมันขายคนละวันจริงไว้คุณนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับผม แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ท่านผู้ชมก็คือ Battle Pass ของ Variant Showdown ในช่วงมีนาคมนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับตัวละครรอบนี้ผมก็จะเป็นตัวละครของน้องลิสเบธชุดนักผจญภัยนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับลิสเบธนะครับก็จะเป็นประเภทสาย support ธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งผมลองแปล คำเปยเขาเขาเขาบอกว่า ผู้สนับสนุนที่เพิ่มความเร็วในการดำเนินการของทีม เคลื่อนที่เร็วเพื่อขับไล่ศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับผมเนาะก็แน่นอนใครที่เป็นสาย Battle Pass ในราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทก็ไม่ควรพลาดสำหรับลิสเบตตัวนี้ละกันนะครับผมเนาะ โอเคก็คาดว่าน่าจะได้เวลาจบแล้วอ่าใช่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 ลืม ability เลย เออใช่ลืม ability เลยก็สำหรับ ability เขาบอกว่าจะบวก อ่าอะไรนะ เพิ่มเกจ rush บวก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดสวิตช์นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เขาสามารถใช้ได้นะอ่ะย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ability ของ ลิสเบตใบนี้เขาเขาบอกว่าอ่าลดเวลาสวิตช์นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มเกจ rush บวก สิบนั่นเองนะครับผมเนาะความสามารถแล้วก็คำเปรยของการ์ดใบนี้เขาบอกว่าความสามารถที่สามารถเพิ่มคะแนนเร่งด่วนของคุณได้อย่างประสิทธิภาพนะครับผมผมก็ไม่รู้คืออะไรนะ ก็สำหรับ ability ตามนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมคือ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนที่อัปเดตกาชาใหม่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการพูดถึง ability ผมก็จะมานั่งพูดคุยอีกทีนึงนะครับว่าเออ ability ความสามารถเป็นยังไงนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมนั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวสาร part ที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมก็ตามที่ผมบอกแหละถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดประการใดลิ้นพันหรือว่าคลิปจะยาวหน่อยก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะอ่ะโอเคท่านั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับผมเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันตามที่บอกนะสำหรับตู้กาชาที่เป็นตัวละครนะครับมาในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับผมแล้วก็ ability นะครับจะมาในวันที่ เจ็ด มีนาคมนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็ไปละ บ๊ายบาย see you.
てく過去の闇だって今輝くよ。